บทที่ 2766 เย่เฉินถอนหายใจและกล่าวต่อว่า เมื่อครั้งที่ผมไปญี่ปุ่นผมได้ต่อสู้กับนินจาญี่ปุ่น นินจาบางตัวมีลักษณะคล้ายกับนักรบจีนอยู่บ้าง พวกเขายังคงใช้อาวุธเย็นและความสามารถพิเศษทางกายภาพในการต่อสู้ อย่างไรก็ตามในบรรดานินจาเหล่านั้นยังมีกลุ่มนินจาญี่ปุ่นที่สามารถผสมผสานเอาเทคโนโลยีความทันสมัยไว้มากมาย เพื่อใช้ในการต่อสู้เป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาเอง สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมทึ่งคือร่มร่อนของพวกเขาทำมาจากวัสดุสีดำพิเศษและขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมที่เบาและมอเตอร์ที่ขับใบพัดก็มีเสียงเงียบ มันสามารถบินได้อย่างรวดเร็วบนท้องฟ้าในเวลากลางคืน ไม่เพียงแต่จะเร็วเท่านั้นแต่คนทั่วไปที่อยู่บนพื้นดินไม่สามารถรับรู้สิ่งนี้ได้ เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างนินจาดั้งเดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ผมคิดว่านี่เป็นแนวคิดที่คุ้มค่าที่เราจะเรียนรู้จากมัน เฉินเจอข่ายพยักหน้าทันทีและกล่าวอย่างตื่นเต้น นายน้อยผมเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงนั่นคือทั้งสองฝ่ายต้องทำงานร่วมกันเพื่อเติมเต็มข้อบกพร่องของกันและกัน ถูกต้อง เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง คุณสองคนต้องคัดเลือกผู้ใต้บังคับบัญชาที่คุณไว้ใจที่สุดและให้พวกเขาฝึกศิลปะการต่อสู้ร่วมกับตระกูลเหอ ผมจะให้ยาบรรเทาเลือดหัวใจแก่พวกเขาเป็นประจำเพื่อช่วยให้ทีมของเราพัฒนาความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็ว เม็ดยาบำรุงเลือดหัวใจนั้นไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึงสำหรับเย่เฉิน แต่สำหรับคนธรรมดาและผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ ผลของการพัฒนานั้นชัดเจนมาก เย่เฉินวางแผนที่จะสร้างทีมบอดี้การ์ด 40-50 คนที่มีศักยภาพและไว้วางใจได้จากคนของเฉินเจอข่ายและหงห้าและให้พวกเขาฝึกศิลปะการต่อสู้ในขณะที่ใช้ยาวิเศษในตำราเก้าเสวียนเพื่อช่วยพัฒนาสมรรถภาพทางกายและความแข็งแกร่งภายในโดยรวม สำหรับ 40-50 คนไม่จำเป็นต้องกินยาตัวนี้คนละเม็ด ต้องใช้วิธีละลายน้ำอมฤตเป็นกระแสยา 4 หรือ 5 เม็ดในแต่ละครั้งเท่านั้น และให้พวกเขากินอย่างเท่าเทียมเพื่อให้เกิดผลดีไปพร้อมๆกัน ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะค่อยๆเสริมพละกำลังด้วยกระแสยาเพิ่มขึ้น เพื่อช่วยให้สมรรถนะโดยรวมดีขึ้น เชื่อว่าภายใน1 ปีหรือปีครึ่งพวกเขาจะสามารถเข้าถึงระดับนักรบ2ดาวหรือแม้แต่นักรบ3ดาวก็ไม่มีปัญหา ในกรณีที่พวกเรามีทีมนักรบ3ดาวอยู่ในมือ 40-50 คนจริงๆ แล้วก็มันจะเป็นพลังที่ไม่มีใครมองข้ามได้แน่นอน เมื่อพวกเราไปญี่ปุ่นเพื่อพัฒนาธุรกิจ หากมีนินจาก่อกวนเราสามารถกวาดล้างตระกูลนินจาได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีซูรัวลี่ที่อยู่ข้างๆในตอนนี้ซูรัวลี่เป็นนักรบระดับ3ดาวที่ดีที่สุดถ้าเย่เฉินช่วยสนับสนุนเธออีกนิด อีกไม่นานเธอจะกลายเป็นนักรบ4ดาวอย่างเหอหงเซิง ในอนาคตอันใกล้นี้เย่เฉินจะทำให้ซูรัวลี่แซงหน้าเหอหงเซิงและกลายเป็นนักรบ5ดาวเพียงคนเดียวในประเทศ ด้วยวิธีนี้เขาจะมอบทีมที่ได้รับการฝึกฝนใหม่และนักรบของตระกูลเหอที่ฝึกใหม่นี้ให้กับซูรัวลี่เพื่อให้เธอสั่งการแบบรวมเป็นหนึ่ง ด้วยความสามารถของซูรัวลี่เธอจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถของคนเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน เย่เฉินเคยชินกับการต่อสู้เพียงลำพังมาก่อน แต่หลังจากประสบกับปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างและได้รู้จักกับฮามิด เขาก็ตระหนักได้ว่าไม่ว่าความสามารถในการต่อสู้คนเดียวจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่ก็มีบางครั้งที่เขาทำไม่ได้โดยลำพัง จะเป็นการดีที่สุดที่จะต้องมีทีมเวิร์ก ดังนั้นในตอนนี้เขาจึงเปลี่ยนความคิดโดยสิ้นเชิง ในเวลานั้นไม่เพียงแต่นินจาญี่ปุ่นจะตกใจเท่านั้น ถึงแม้จะเดินทางไกลไปยังยุโรปและอเมริกา ประสิทธิภาพการรบก็จะไม่มีปัญหา ตระกูลรอทะชายนั้นทรงพลังและไม่ใช่ธรรมดาพวกเขามีทรัพย์สินมหาศาลและความร้ายกาจที่ซ่อนอยู่มากมายตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ทั่วโลก อย่างไรก็ตามหากตัวเองมีนักรบสามดาวหลายสิบคนที่เก่งเรื่องการใช้อาวุธสมัยใหม่ ตระกูลรอทะชายก็อาจไม่สามารถจ่ายราคานี้ได้อย่างแน่นอน บทที่ 2767 เมื่อพระอาทิตย์กำลังตกดินและท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงสีทอง สายการบินกัลฟ์สตรีมซึ่งโดนแสงสีทองของพระอาทิตย์กำลังสาดส่อง ได้ลงจอดที่สนามบินจินหลิง ยอดฝีมือของตระกูลเหอ 11 คนที่นั่งอยู่บนเครื่องบินในครั้งนี้ รวมไปถึงเหอหงเซิงและเหอหญิงซิ่วด้วย เมื่อคนเหล่านี้ลงจากเครื่องบิน ขบวนรถของเฉินเจอข่ายก็จัดการรับพวกเขาในทันทีเพื่อเดินทางไปที่คฤหาสน์ริมแม่น้ำที่เฉินเจอข่ายซื้อไว้ล่วงหน้าแล้ว คฤหาสน์นี้อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับคฤหาสน์ริมแม่น้ำของเหอจือชิว กับพ่อของเธอเหอหยวนเจียงแต่พื้นที่ของคฤหาสน์หลังนี้จะใหญ่กว่าคฤหาสน์ของเหอหยวนเจียงมาก เย่เฉินมีความเห็นล่วงหน้านิดหน่อยในการจัดตระกูลเหอมาอยู่ที่นี่ เขาหวังว่าตระกูลเหออาจสามารถให้ความสนใจกับสถานการณ์ของพ่อและลูกสาวได้ทันท่วงทีในกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ในเวลานี้เย่เฉิน เฉินเจอข่ายและหงห้ากำลังรออยู่ในคฤหาสน์ เมื่อทีมงานมาถึงท้องฟ้ายังไม่มืดสนิทบอดี้การ์ดของเฉินเจอข่ายพาเหอหงเซิง เหอหญิงซิ่วและสมาชิกตระกูลเหอไปที่สนามหญ้าด้านหน้า และเย่เฉินก็พาเฉินเจอข่ายและหงห้าเข้ามาทักทายทุกคนด้วย เมื่อเหอหญิงซิ่วเห็นเย่เฉินเธอก็รีบกล่าวด้วยความเคารพว่า สวัสดีคุณชายเย่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า คุณนายเหอไม่ต้องสุภาพขนาดนั้น เรียกผมว่าเย่เฉินก็พอแล้ว จะเป็นไปได้อย่างไรครับ เหอหงที่อยู่ข้างๆกล่าวอย่างเต็มเปี่ยมว่า นายน้อยเย่เป็นผู้อุปถัมภ์ของตระกูลเหอและเป็นเจ้านายในอนาคตของตระกูลเหอ การแยกแยะความแตกต่างในความเคารพยังคงจำเป็นอยู่ พูดแล้วเขากำหมัดในมือโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งและกล่าวว่า นายน้อยเย่ฉันคือเหอหงเซิงผู้นำตระกูลเหอต้องขอขอบคุณความเมตตาและความกรุณาอันยิ่งใหญ่ของนายน้อยเย่ ในอนาคตพวกเรายินดีรับใช้ท่านเต็มกำลังความสามารถและหากผิดพลาดประการใด อย่าลังเลที่จะลงโทษ เย่เฉินก้าวไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบ พยุงแขนขึ้นและพูดอย่างจริงจังว่า ท่านเหอไม่จำเป็นต้องเป็นทางการขนาดนั้น ผมยังเด็กและผมไม่สามารถรับของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ตัวตนของผมยังคงเป็นความลับในจินหลิง คนส่วนใหญ่รู้แค่ว่าผมเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ย และผู้คนไม่รู้ว่าผมเป็นนายน้อยของตระกูลเย่ ถ้าท่านเหอเรียกผมว่านายน้อยเย่ทั้งวัน รับรองความแตก ทำไมไม่เรียกชื่อผมจะดีกว่านะชื่อเต็มของผมคือเย่เฉินเย่แซ่เย่เฉินแห่งซิงเฉิน เหอหงเซิง รู้สึกประหลาดใจเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า นี่ ตระกูลเหอได้รับความเมตตาจากนายน้อย บุญคุณยิ่งใหญ่เหมือนภูเขากว้างใหญ่ดั่งทะเลฉันจะกล้าเรียกชื่อเล่นนายน้อยเย่ได้ยังไงกันล่ะครับ ถ้าหากบรรพบุรุษรู้เข้า รับรองพวกเขาต้องโกรธฉันแน่ๆ หงห้ายิ้มและกล่าวว่า ผู้อาวุโสเหอนายน้อยเย่ก็เป็นคนแบบนี้แหละง่ายๆไม่ถือตัวพวกเราก็เหมือนกันเวลาไม่มีคนอื่นพวกเราก็เรียกท่าน ว่านายน้อย แต่ถ้าอยู่ข้างนอกพวกเราก็เรียกท่าน ว่า อาจารย์เย่ อย่างไรก็ตามชื่อของเขาโด่งดังมากในจินหลิง อาจารย์เย่เหรอ เหอหงเซิงทวนซ้ำโดยไม่รู้ตัว ถูกต้องครับ หงห้าพูดด้วยรอยยิ้ม นี่แหละ คือมังกรตัวจริงในโลกใบนี้ โดยพื้นฐานแล้วในจินหลิงจะมีเฉพาะบุคคลที่มีเกียรติและมีหน้ามีตาเท่านั้นจะได้รู้จักท่านอาจารย์เย่ เมื่อได้ยินเรื่องนี้เหอหงเซิง พยักหน้าอย่างเคร่งขรึมโบกมือให้หงห้าและกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของน้องชายคนนี้ ถ้ายังไงจากนี้ไปเหอหงเซิงคนนี้จะเรียกนายน้อยเย่ว่า ผู้มีพระคุณอาจารย์เย่ ก็แล้วกัน เย่เฉิน รู้สึกมึนตืบ และคิดในใจ หากคนกลุ่มนี้ติดตามตัวเองตลอดเวลาและเรียกตัวเองว่าผู้มีพระคุณอาจารย์เย่ สงสัยฉันคงจะปวดหัวเมื่อได้ยินมัน แต่เมื่อลองคิดคิดดูแล้วตำแหน่งอาจารย์เย่ปรมาจารย์แห่งฮวงจุ้ยก็ดูเท่ไม่เบา ยังไงก็ตามฉันก็ได้ยินมามากแล้วและก็ค่อนข้างสับสนมึนงงไปหมด ดังนั้นเขาจึงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และพูดกับเหอหงเซิงว่า ในเมื่อผู้อาวุโสยืนยันผมจะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้ว เหอหงเซิงกำหมัดทันทีและกล่าวว่า เหอหงเซิงขอบคุณนายน้อยเย่ บทที่ 2768 หลังจากที่คำพูดเหล่านี้ออกมาสมาชิกคนอื่นๆในตระกูลเหอก็ทำตามทันที เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า โอเคไม่ต้องพิธีรีตองให้มากเรามาคุยกันแบบเป็นการเป็นงานกันเถอะ หลังจากพูดจบเย่เฉินก็ชี้ไปที่คฤหาสน์หลินเจียงที่อยู่ตรงหน้า และพูดว่า ผู้อาวุโสเหอคฤหาสน์หลังนี้ผมได้จัดเตรียมไว้สำหรับคุณ สำหรับที่พักอาศัยและการฝึกฝนในแต่ละวันเพื่อบรรลุเป้าหมายในขั้นตอนต่อไป คฤหาสน์หลังนี้ใหญ่และมีหลายห้อง ชั้นใต้ดินก็มีเพียงพอสำหรับพื้นที่การฝึกฝนในทุกๆวัน หากคุณต้องการอุปกรณ์ใดๆคุณสามารถคุยกับประธานเฉินได้เดี๋ยวประธานเฉินจะจัดการให้คนดำเนินการให้ เหอหงเซิงรีบกล่าว นายน้อยเย่ท่านสุภาพเกินไปแล้วอันที่จริงพวกเราสามารถอาศัยอยู่ในหอพักธรรมดาได้ ไม่มีข้อกำหนดสำหรับสภาพความเป็นอยู่แต่อย่างใด เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เรากำลังพูดถึงความร่วมมือกัน ไม่ได้บีบคั้นเอาคุณค่าของตระกูลเหอ ดังนั้นเมื่อคุณมาแล้วผมก็ต้องให้เกียรติกับพวกคุณเต็มที่ จะให้ผมใช้งานพวกคุณเต็มที่ตลอดทั้งวันได้ยังไง ในอนาคตคุณยังคงต้องมีเวลาอีกมากในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะการฝึกฝนพัฒนาฝีมือตัวเอง พวกคุณไม่ใช่นักเรียนนักศึกษาจะให้ผมจัดหอพัก เป็นสถานที่ให้พวกคุณอยู่อาศัยได้ยังไง แล้วเวลาที่พวกคุณต้องการฝึกฝนพัฒนาฝีมือตัวเองจะเอาสถานที่ไหนไปฝึกฝน ในอนาคตหากไม่มีการฝึกฝนบ่มเพราะวิชาศิลปะการต่อสู้ของพวกคุณพอนานวันเข้า ทุกอย่างที่พัฒนามาทั้งชีวิตมันก็จะสูญหายไปสิครับ ผมพูดถูกต้องไหม คำพูดของเย่เฉินทำให้ตระกูลเหอประทับใจอย่างมาก พวกเขาเคยทำงานให้กับตระกูลซูแต่พวกเขาไม่เคยได้รับการปฏิบัติที่ดีเช่นนี้มาก่อน ในการทำงานร่วมกับตระกูลซูไม่ได้แตกต่างจากคนรับใช้ที่บ้านเลย จะต้องสแตนบายตลอด 24 ชั่วโมง ถึงแม้จะเป็นเวลานอนก็สามารถสั่งการได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ต้องออกเดินทางในทันที ยิ่งกว่านั้นแม้ในเวลาปกติก็ไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว โดยส่วนใหญ่ตระกูลซูมีบอดี้การ์ดป้องกันตัวเองโดยพื้นฐานอยู่แล้ว แต่พวกเขาจำต้องอยู่ในด้านที่มืดเพื่อทำงานรักษาความปลอดภัยอยู่ห่างๆและต้องพร้อมสนับสนุนทันทีเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน พวกเขาทำงานด้วยความขยันและไม่มีเวลาเสริมความแข็งแกร่งให้กับการฝึกฝนพัฒนาตัวเองเลย ซูรัวลี่เป็นดาวรุ่งที่ดีที่สุดในรุ่นของตระกูลเหอ แต่เนื่องจากเธอเป็นลูกสาวนอกสมรสของซูโชเตา และซูโชเตาจำเป็นต้องมีบอดี้การ์ดส่วนตัว เธอจึงเริ่มเป็นผู้คุ้มกันภัยของซูโชเตา เมื่อเธออายุได้ 18 ปี ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในฐานะบอดี้การ์ดส่วนตัว การฝึกฝนของเธอเกือบจะสิ้นสุดลงแล้ว เนื่องจากไม่มีเวลาและสถานที่ดีพอสำหรับเธอในการฝึกฝนตัวเอง ดังนั้นเย่เฉินจึงเตรียมบ้านพักตากอากาศให้กับตระกูลเหอ และให้เวลาพวกเขาในการพัฒนาตัวเองทุกวัน นอกจากนี้เขายังชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วว่าตระกูลเหอจำเป็นต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อไป นี่คือโลกที่แตกต่างระหว่างเย่เฉินกับตระกูลซู เย่เฉินพูดอีกครั้งในเวลานี้ว่า คนของผมสองท่านนี้คือประธานเฉินและท่านหงห้า แต่ละคนมีพี่น้องหลายคนที่ใจกล้าหน้าด้านสันดานดีอยู่ในมือ โดยรวมแล้วคนเหล่านี้ไม่เคยฝึกฝนวิชาศิลปะการต่อสู้แบบระยะประชิด ดังนั้นความแข็งแกร่งของพวกเขาจึงค่อนข้างแย่ ในอนาคตสำหรับพี่น้องเหล่านี้แล้วผมยังต้องการความช่วยเหลือมากมายจากพวกเขาอยู่ และเพื่อเป็นกำลังสำรองในยามฉุกเฉิน พี่น้องจำนวนนี้ผมอยากให้พวกคุณช่วยฝึกฝนและปรับปรุงพัฒนาฝีมือของพวกเขา ไม่ทราบว่าสิ่งนี้คุณพอจะทำได้ไหมครับ เมื่อเหอหงเซิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็พูดโดยไม่ลังเลว่า นายน้อยเย่ไม่ต้องกังวล ท่านมีน้ำใจกับฉันและตระกูลเหอถ้ายังไงสิ่งนี้ขอเป็นธุระของฉันก็แล้วกันสำหรับนายน้อยเรื่องนี้ฉันเต็มที่ แต่ว่าเคล็ดลับวิชาการชกมวยภายในของตระกูลเหอไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนายน้อย แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีสำหรับผู้ที่ฝึกหัดใหม่ ฉันจะส่งต่อวิธีการชกมวยภายในของตระกูลเหอให้กับพวกเขาก็แล้วกันและจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของพวกเขา ทันทีที่เหอหงเซิงพูดสิ่งนี้ ยกเว้นเหอหยิงซิ่วบรรดาสมาชิกครอบครัวเหอคนอื่นๆก็ตกใจในทันใด คำพูดของผู้อาวุโสนั้นเท่ากับการแจกสิ่งของล้ำค่าที่สุดของตระกูลเหอให้บุคคลภายนอก วิธีการชกมวยภายในของตระกูลเหอเป็นเวลาหลายร้อยปีมาแล้วที่ตระกูลเหอพึ่งพาสิ่งนี้ในการทำมาหากินสำหรับการพึ่งพาตระกูลใหญ่ๆ การส่งมันออกไปจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อลูกหลานของตระกูลเหอในอนาคตอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามแม้ว่าในใจทุกคนจะกังวลแต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะหยิบยกคำคัดค้านใดๆออกมา หลังจากที่ลูกชายคนโตเหอหยิงซวนทิ้งตระกูลเหอคนที่เหลือก็ตามเหอหงเซิงทุกๆอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเขาแม้ว่าพวกเขาเองจะยังไม่เข้าใจในวิธีการนี้ก็ตาม เหอหยิงซิ่วรู้ดีถึงความแข็งแกร่งของเย่เฉินและรู้ว่าตระกูลเหอจะสามารถไปถึงระดับที่สูงขึ้นในอนาคตได้หรือไม่นั้นทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเย่เฉินดังนั้นทักษะการชกมวยภายในตระกูลเหอจึงไม่คู่ควรที่จะกล่าวถึงในส่วนตรงนี้ นอกจากนี้ในนามของตระกูลเหอสิ่งนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับพ่อที่จะได้แสดงถึงความจริงใจต่อเย่เฉิน บทที่ 2869 เย่เฉินนึกไม่ถึงว่าเมื่อเผชิญหน้ากันสองหรือสามประโยคเหอหงเซิงจะใจกว้างนำเทคนิคการชกมวยภายในของตระกูลเหอออกมาทันทีโดยไม่ลังเล นอกจากนี้จากความเข้าใจของตัวเองเกี่ยวกับซูรัวลี่ ซูรัวลี่ไม่น่าเปิดเผยคำพูดของเขาล่วงหน้าในทันทีที่ว่าตัวเองอาจให้เทคนิคการชกมวยภายในที่สมบูรณ์แก่ตระกูลเหอเพียงเพราะตัวเองเพิ่งมอบมือถือให้กับเธอ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเหอหงเซิงไม่เพียงแต่รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณแต่เขายังมีความจริงใจกับตัวเองด้วยคนแบบนี้หาได้ยากมาก ดินแดนหัวเสี้ยววิธีการชกมวยกำลังภายในได้หายไปจากสังคมโบราณจวบจนมาถึงทุกวันนี้ และในที่สุดทักษะพื้นบ้านเหล่านี้นับไม่ถ้วนก็ได้มลายหายไป สาเหตุขององค์การสูญเสียในระดับหนึ่งไม่มีอะไรมากไปกว่าผู้เชี่ยวชาญทักษะเหล่านี้ล้วนหวงแหนวิชาของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้เกิดการสูญเสียอย่างหนักต่อวัฒนธรรมดั้งเดิมและทักษะพื้นบ้านในช่วงการพัฒนาหลายพันปีที่ผ่านมา มันเหมือนกับเทคนิคการชกมวยภายในที่บรรพบุรุษของตระกูลเหอได้มาโดยบังเอิญหากเจ้าของคนก่อนสามารถเปิดเผยมันและฝึกฝนให้ผู้คนที่สนใจได้ มันคงไม่ขาดสมดุลแบบนี้ ดังนั้นจากทัศนคติของผู้อาวุโสเหอทำให้ความประทับใจแรกของเย่เฉินที่มีต่อเขาจึงดีมากๆเช่นกัน ดังนั้นเย่เฉินจึงโบกมือให้เขาและพูดอย่างจริงจังว่า ในเมื่อท่านผู้อาวุโสพูดแบบนี้แล้ว ผมก็สามารถมั่นใจกับเรื่องนี้ได้ ถ้ายังไงเรื่องนี้ผมฝากเป็นธุระให้ท่านดำเนินการก็แล้วกัน นอกจากนี้ในอนาคตบรรดากองกำลังพิเศษที่ปลดประจำการแล้วบางส่วน ที่เชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ และเชี่ยวชาญวิธีการรบแบบหน่วยกองกำลังพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการสอดแนมการซุ่มโจมตีการถอนตัวภายใต้แรงกดดันตลอดจนเทคนิคในการใช้อาวุธปืนต่างๆหากคนในตระกูลเหอสนใจคุณสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ การผสมผสานระหว่างสองสิ่งนี้ผมคิดว่าทุกคนสามารถบรรลุประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เหอหงเซิงก็พูดด้วยความตื่นเต้นว่า โอ้มันเยี่ยมมาก จริงๆแล้วเรามีความคิดนี้มานานแล้วและในตอนนั้นเราก็เคยอธิบายให้ตระกูลซูฟัง แต่ผู้เฒ่าซูกลัวว่าเราจะควบคุมไม่ได้ บรรดาพวกอาวุธอัตโนมัติและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ถูกกีดกันออกจากพวกเราทั้งหมด ดังนั้นเราจึงไม่เคยพบโอกาสที่เหมาะสมแบบนี้เลย การควบคุมอาวุธสมัยใหม่นั้นเข้มงวดมาก ไม่ว่าจะเป็นบอดี้การ์ดของตระกูลซูหรือตระกูลเย่ ถ้าจะใช้อาวุธเหล่านี้จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษที่ปลดประจำการจากกองทัพ ที่มาอาสาเป็นบอดี้การ์ดประจำตระกูล ถึงจะเป็นคนใช้งานอาวุธและอุปกรณ์เหล่านี้ได้ เพราะมันจะต้องมีความรู้ที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างมากจริงๆ หากไม่มีความรู้ความชำนาญการมากๆก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้หากเกิดกรณีผิดพลาดขึ้นมา แม้ว่าตระกูลเหอจะเป็นตระกูลศิลปะการต่อสู้ระดับแนวหน้า แต่พวกเขาไม่สามารถฝึกอาวุธสมัยใหม่ให้กับสมาชิกในครอบครัวเลย หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากภายนอกก็เป็นเรื่องยากที่จะบรรลุความสำเร็จ แต่เย่เฉินพูดได้ดีในเรื่องนี้ถึงยังไงซะเฉินเจอข่าย เองก็ไม่ธรรมดาเขามีพลังอำนาจในส่วนนี้และสามารถแก้ปัญหาอาวุธสมัยใหม่ได้ในระดับหนึ่ง หากถอยออกมาแล้วบอกว่าเฉินเจอข่ายจะไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ก็ตาม เย่เฉินก็มีสหายใหม่อย่างฮามิดในซีเรีย หากไม่ได้ผลเย่เฉินสามารถส่งผู้คนตรงไปหาสหายฮามิดได้ เพื่อฝึกฝนในสถานที่จริงกับนักรบเดนไต 2,000 นาย บางทีหากมีโอกาสก็เข้าร่วมรบในสมรภูมิจริงไปเลย ซึ่งสิ่งนี้จะได้ผลลัพธ์ถึง2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่เฉินจึงพูดกับผู้อาวุโสเหอ ผมจะให้ประธานเฉินจัดการในเรื่องนี้และจะดำเนินการโดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นเขาหันกลับมาและพูดกับเฉินเจอข่าย ประธานเฉินพยายามหาพื้นที่ในเขตชานเมืองจินหลิง เราจะสร้างฐานลับในการฝึกยุทธวิธีการรบทุกรูปแบบ เฉินเจอข่ายเปิดปากทันทีและพูดว่า ได้ครับนายน้อยพรุ่งนี้เฉินจะเริ่มดำเนินการและเลือกสถานที่ให้ดีที่สุด เย่เฉินพยักหน้าและพูดกับผู้อาวุโสเหอว่า ผู้อาวุโสท่านเข้ามาดูในบริเวณวิลล่าก่อนสิครับ หากท่านมีความไม่พอใจประการใดท่านสามารถติชมได้ทันทีเดี๋ยวผมจะสั่งคนรีบจัดการให้ เหอหงเซิงรีบกล่าว นายน้อยเย่ครับแค่นี้ฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว แม้ว่าด้านในจะเป็นเช่นไรแต่เราก็พอใจอย่างมากแล้วกับคฤหาสน์ขนาดใหญ่โตเช่นนี้ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ผู้อาวุโสเหอมันไม่ใช่แค่นั้นผมอยากให้ท่านเข้าไปข้างดูข้างในก่อน ในขณะที่พวกเรายังอยู่ตรงนี้ขาดเหลือสิ่งใดจะได้แก้ไขได้ทันท่วงที แม้ว่าเย่เฉินจะให้เฉินเจอข่ายซื้อคฤหาสน์มือสองก็ตามแต่คฤหาสน์หลังนี้เคยมีผู้มั่งคั่งอาศัยมาก่อนแล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งหรือเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ภายในบ้านก็สง่างามมาก เมื่อเทียบกับคฤหาสน์โบราณของตระกูลเหอในม่อเฉิง ยิ่งแตกต่างราวฟ้ากับดิน เหอหงเซิงขอบคุณเย่เฉินด้วยความซาบซึ้งและเตรียมที่จะจัดห้องให้บรรดาลูกศิษย์ของเขา ในเวลานี้เย่เฉินพูดกับเหอหญิงซิ่วว่าอย่างไรก็ตามคุณเหอผมคิดว่าคนที่มาในครั้งนี้เป็นผู้ชายทั้งหมดยกเว้นคุณ มันคงไม่สะดวกสำหรับคุณที่จะอยู่อาศัยที่นี่ ถ้ายังไงเรื่องนี้ฝากประธานเฉินเป็นธุระ รับผิดชอบสถานที่พักโรงแรมป่านจินฮันกงนะครับ บทที่ 2770 เมื่อเหอหญิงซิ่วได้ยินสิ่งนี้เธอก็เข้าใจความหมายทันทีว่าเย่เฉินต้องการให้เธออยู่กับลูกสาวซูรัวลี่ แน่นอนเธอมีความเต็มใจนับหมื่นและเธอก็ค่อนข้างใจร้อนเล็กน้อยเมื่อได้ยิน ดังนั้นเธอจึงตกลงอย่างรวดเร็วและขอบคุณเย่เฉิน ขอบคุณค่ะคุณชายเย่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ยินดีด้วย เหอหงเซิงไม่ได้คิดอะไรมากแต่พูดด้วยอารมณ์ นายน้อยเย่พูดถูกหญิงซิ่วไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่จริงๆ และเธอก็มีความทุพพลภาพและมีความไม่สะดวกมากมายในชีวิตประจำวัน อยู่ในโรงแรมค่อนข้างง่ายกว่า ยังไงก็ต้องขอบคุณแทนเธออีกครั้งนะครับ เย่เฉิน พยักหน้าและพูดกับเหอยิงซิ่ว คุณเหอผมจะกลับไปที่โรงแรมแล้วคุณจะกลับด้วยกันกับผมก็ได้นะครับ เหอหญิงซิ่วรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อจะได้พบลูกสาวเร็วๆนี้ เธอจึงพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ขอบคุณค่ะคุณชายเย่ เมื่อเห็นว่าค่ำมากแล้วเย่เฉินจึงหยิบมือถือออกมาและโทรหาเหอหยวนเจียง พ่อของเหอจือชิว บ้านของเหอหยวนเจียงอยู่ห่างออกไปเพียง 200-300 เมตรเท่านั้น ดังนั้นเย่เฉินจึงต้องการให้พวกเขามาทำความรู้จักเหอหงเซิงและเหอหยิงซิ่ว เพื่อว่าหากมีเหตุฉุกเฉินใดๆในอนาคตพวกเขาจะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ เหอหยวนเจียงช่วงนี้อยู่ในระหว่างลาพักร้อนเป็นเวลา2 วันเพื่อพักฟื้นและอยู่กับลูกสาว ในช่วงนี้ร่างกายของเหอจือชิวและสภาพจิตใจยังไม่ค่อยสมบูรณ์ และโดยพื้นฐานแล้วท้องก็ไม่ค่อยรับไม่ค่อยอยากอาหาร แม้ว่าเธอจะค่อนข้างตื่นเต้นเมื่อถูกเย่เฉินช่วยชีวิตและพากลับมาในครั้งแรก แต่เธอก็รู้สึกหมดแรงทันทีหลังจากกลับมาถึงบ้าน ในช่วง2 วันที่ผ่านมาเธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอเป็นเหมือนแบตเตอรี่ที่หมดเกลี้ยง ร่างกายและจิตวิญญาณของเธอก็อ่อนแอมาก เหอหยวนเจียงอยู่กับเธอที่บ้านเป็นเพื่อนเสมอ โชคดีที่เหอจือชิวอาการเริ่มดีขึ้นแล้วในวันนี้เธอกินได้มากขึ้นและสภาพจิตใจก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง หลังจากได้รับโทรศัพท์จากเย่เฉิน เหอหยวนเจียงก็รีบพูดอย่างสุภาพว่า เย่เฉินทำไมนายถึงมีเวลาโทรหาลุงได้ล่ะ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ลุงเหอผมบังเอิญอยู่ในชุมชนของคุณเพื่อนของผมย้ายมาอยู่ที่นี่ผมจึงช่วยมาดูสถานที่ในเมื่อลุงและจือชิวก็อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยแล้ว ผมคิดว่าเราน่าจะมาทำความรู้จักกันไว้นะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณลุงสะดวกไหมอยู่ที่บ้านหรือเปล่าครับ เหอหยวนเจียงรีบพูด ลุงและจือชิวอยู่บ้านนี่แหละแล้ววันนี้เธอเพิ่งอาการดีขึ้น ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวลุงจะพาเธอไปด้วย นายอยู่ตรงไหน โอเค เย่เฉินไม่มีความคิดเห็นอย่างอื่น และรีบพูด ตอนนี้ผมอยู่ในคฤหาสน์หลังที่ 32 ถ้าคุณลุงสะดวกมานี่สิเพื่อนๆที่นี่ทุกคนล้วนเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่มีทักษะสูง หากลุงมีปัญหาอะไรสามารถถามได้ หรือขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลา เมื่อเหอหยวนเจียงได้ยินสิ่งนี้ เขาก็รู้ว่าเย่เฉินต้องได้จัดเตรียมบางอย่างโดยรอบคอบ เขารู้สึกประทับใจมากและตั้งตารอที่จะได้ยินสิ่งนี้ ดังนั้นเขาจึงพูดว่า งั้นรอสักครู่เดี๋ยวลุงจะรีบไป หลังจากวางสายเหอจือชิวก็เข้ามาและถามด้วยความสงสัย พ่อคะคุณเย่โทรมาหรือเปล่า ถูกต้อง เหอหยวนเจียงพยักหน้าและกล่าวว่า เย่เฉินบังเอิญอยู่ในชุมชนของเรา เขามีเพื่อนคนหนึ่งที่ย้ายมาอยู่อาศัยที่นี่ ดังนั้นเขาจึงเชิญพ่อให้ไปพบ หลังจากนั้นเขาพูดกับเหอจือชิว เธอไม่สบายจะรออยู่ที่บ้านหรือจะไปกับพ่อด้วย เหอจือชิวซึ่งยังคงกระสับกระส่ายอยู่สักพัก จู่ๆก็พูดด้วยความตื่นเต้นว่า หนูก็อยากไปด้วย